สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันในช่วงบ่ายอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบที่ 2 ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันกับจำนวนนับนะคะ อยู่ในหน้าที่ 251 ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เศษส่วนที่เท่ากันกับจำนวนนับคืออะไรนะคะ คือเศษส่วนที่มีตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัว เศษส่วนนั้นเท่ากับจำนวนนับนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนสำหรับ เศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เขาบอกว่า นักเรียนดูในรูปก่อนนะคะ รูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปนี้แบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีเนี่ยนะคะ เราก็จะเขียนได้เท่ากับเศษ2ส่วน2ถูกไหมคะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วก็ระบายสี2ส่วนนะคะ แล้วทำไมเศษ2ส่วน2จึงเท่ากับ1นะคะ นักเรียน เศษ2ส่วน2ก็คือ2ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวส่วนเนี่ยนะคะ ไปหารตัวเศษนะคะ นั่นก็คือ2หาร2นะคะ2หาร2ก็จะเท่ากับ1เพราะฉะนั้น1เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับรูปนะคะ นักเรียนดูนะคะ เป็นสามเหลี่ยม1รูปพอดีก็เท่ากับ1นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ทางด้านขวามีสามเหลี่ยมอยู่3รูปนะคะ โดยสามเหลี่ยมแต่ละรูปนี้นะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเท่ากับเศษ6ส่วน2นะคะ นักเรียนไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมถึงเป็นเศษ6ส่วน2 6ก็มาจาก ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็2ก็คือเราแบ่งได้รูปละ2ซีกใช่ไหมคะ หรือ1รูปเนี่ยแบ่งได้แค่2ส่วนนะคะ เศษ6ส่วน2นะคะ เท่ากับ3ได้ยังไง เราก็เอา2ตัวด้านล่างนะคะ มาหารส่วนที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็จะเท่ากับ3เพราะฉะนั้นเศษ6ส่วน2เท่ากับ3นะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ที่มันเป็นรูปวงกลมนะคะ จะแบ่งเป็นนะคะ3ส่วนนะคะ ในของวงกลมนี้นะคะ ก็จำนวนทั้งหมดนะคะก็คือ3นะคะ เพราะว่าแบ่งออกเป็น3ส่วนแล้วก็ระบายสี3ส่วน ก็เท่ากับเศษ3ส่วน3เศษ3ส่วน3เท่ากับ1ได้ยังไงนะคะ ก็เอา3ด้านล่างไปหาร3ด้านบนนะคะ ก็จะเท่ากับ1นะคะเมื่อดูตัวอย่างแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะแสดงวิธีการคิดให้นักเรียนดูนะคะ ยกตัวอย่างในแบบฝึกหัดให้นักเรียนสัก1ข้อนะคะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดของเราก่อนนะคะ ก็คือครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 251 นะคะ อยู่ในข้อที่ 2 เขาบอกว่าเขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้นะคะมันมีทั้งหมด 8 ข้อให้นักเรียนทำหมดเลย เดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างในการทำนะคะ ครูยกให้ดูมีข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ เนื่องจากในแบบฝึกหัดของเรานะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่ 8 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู 1 ข้อก็คือในข้อที่ 1กล้องมันอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ นักเรียน เพราะว่าครูเนี่ยขาตั้งมันเสียนะคะ ครูก็เลยใช้มือในการถือ แต่ว่าครูก็จะพยายามถือให้มันนิ่งที่สุดนะคะนักเรียนนะคะในข้อที่ 1 นะคะก็คือเศษ 16 นะคะ ส่วนด้วย 4 ทำให้เขาเป็น จำนวนนับได้ยังไงนะคะ เศษ 16 ส่วน 4 ของเรานะคะ เราก็นำ4นะคะไปหาร 16 โดยหารในกระดาษทดนะคะ แต่ใครที่จะหารด้านข้างเหมือนครูก็ได้นะคะ ใช้เศษ 4 ส่วน 4 หารทั้งเศษและส่วนนะคะ นักเรียน เศษ 16 ส่วน 4 นะคะ หารด้วยเศษ 4 ส่วน 4 นะคะ คราวนี้ 4 คูณอะไรได้ 16 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 นะคะ ด้านบนก็คือ 4 ต่อไป 4 คูณอะไรได้ 4 นะคะ 4 คูณอะไรได้ 4 4 1 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับเศษ 4 ส่วน 1 ใช่ไหมคะ เศษ 4 ส่วน 1 เวลาเราตอบเนี่ยเราตอบแค่ 4 ตัวเดียวนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือตัวอย่างที่ 2 ข้อที่ 2 เศษ 8 ส่วน 2 นะคะ สั่นๆหน่อยนะคะนักเรียน แต่ว่าครูก็พยายามนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะ เศษ 8 ส่วน 2 ใช้ 2 ในการหารนะคะ เพราะว่า 2 เนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะหารได้ลงตัวพอดีนะคะ ใช้เศษ 2 ส่วน 2 มาหารนะคะ ทั้งเศษและส่วน 2 คูณอะไรได้ 8 2 คูณอะไรได้ 8 คะ 2 คูณ 4 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 8 หาร 2 เหลือ 4 นะคะ 2 คูณอะไรได้ 2 2 คูณ 1 ได้ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเท่ากับ 4 ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ครูยกตัวอย่างให้ดูแล้ว 2 ข้อนะคะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากอีกนิดนึงนะคะนักเรียน ถ้าส่วนด้านล่างไม่เท่ากับ 1 แสดงว่ายังหารได้อีกนะคะ แต่ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ถ้านักเรียนเห็นเป็นเศษส่วนนะคะ ก็ให้เอาตัวด้านล่างนะคะ หารตัวด้านบนก็จะออกมาเป็นคำตอบเลยนะคะ